ฟรีวีซ่าคาดหวังนักท่องเที่ยวจีนจะมาท่องเที่ยวสมุยเพิ่มขึ้น 10-20% เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวระยะเร่งด่วนด้วยมาตรการฟรีวีซ่าคือการที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยว2ประเทศคือจีนและคาซัคสถานสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 2566 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 รวมระยะเวลา 5 เดือนโดยมาตรการเพื่อที่จะมากระตุ้นการเดินทางในช่วงวันชาติจีน 1 ตุลาคม 2566 และยาวไปจนถึงช่วงตรุษจีน 10 กุมภาพันธ์ 2567 ส่วนนักท่องเที่ยวจากคาซัคสถานจะเป็นตลาดศักยภาพที่สามารถเพิ่มการท่องเที่ยวเข้าไทยได้ ขณะที่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวชาวจีนนิยมมาท่องเที่ยวจากสถิติในปี 2562 ก่อนช่วงที่จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้าเกาะสมุยจำนวนทั้งสิ้น 308,303 คน สร้างรายได้เข้าประเทศจำนวน 14,000 ล้านบาท การกลับมาของนักท่องเที่ยวชาวจีนในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสดีต่อการท่องเที่ยวของเกาะสมุย ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังเกาะสมุยส่วนใหญ่มีความชื่นชอบท่องเที่ยวทางทะเลและรับประทานอาหารทะเลเนื่องจากมีราคาที่ถูกรสชาติอาหารเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวชาวจีนอีกด้วย
การที่รัฐบาลนะครับได้มีนโยบายเชิงรุกเนี่ยกับการนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่สำหรับเกาะสมุยเองนะครับเราก็มีกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวจีนเพียง 10% ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเราก็คาดหวังนะครับว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะมาเดินทางกันมากขึ้นในช่วง Golden Week ที่จะมาถึงนี้นะครับก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยอาจจะมองถึงตลาดยุโรปเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากเป็นกลุ่มตลาดหลักของทางเกาะสมุยครับ ครับก็สำหรับนักผู้ประกอบการนะครับของเกาะสมุยนะครับอยากให้ร่วมกันนะครับช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวนะครับให้ทุกท่านนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับมีราคาที่เป็นธรรมนะครับแล้วก็ ดูแลประดุจเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งของเรานะครับในช่วงที่กำลังเข้าถึงซึ่งทางเราเนี่ยก็เป็นหน้าโลแล้วนะครับทุกคนก็ ดูแลนักท่องเที่ยวกันนะครับรอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะถึงหน้าไฮในช่วงปลายในช่วงธันวานี้นะครับระหว่างนี้เป็นหน้าฝนนะครับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวก็อยากให้เน้นย้ำเป็นหลักนะครับรวมถึงความประทับใจต่างๆการบอกราคาการพาไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆซึ่งคนสมุยนะครับมีน้ำใจมี จิตใจที่ต้อนรับการบริการนักท่องเที่ยวอยู่แล้วครับ
ขณะที่ภายในสนามบินสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลตำรวจโทสุขุนพรหมมายนผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมด้วยพันตำรวจเอกไพศาลสังเทพรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อผุดตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุยขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเทศบาลนครเกาะสมุยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เข้าเยี่ยมชมจุดรับนักท่องเที่ยวบริเวณอาคารผู้โดยสารขาเข้าโดยมีนางณัฐยธร ณสุดานิตวิภา ผู้อำนวยการสนามบินสมุยให้การต้อนรับพลตำรวจโทสุขุนพรหมมายนผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้เดินทักทายกับนักท่องเที่ยวพร้อมกำชับเรื่องของการจัดระเบียบรถรับจ้างสาธารณะเน้นการตรวจสอบรถรับจ้างผิดประเภทการพกพาอาวุธและสิ่งผิดกฎหมายโดยให้บูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลความปลอดภัยและการป้องกันเหตุอาชญากรรมทั้งภายในสนามบินและตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเกาะสมุยตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและปลอดภัย
ครับในเรื่องของการความปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นนโยบายสำคัญนะครับของรัฐบาลนะครับ ซึ่งเราได้ บูรณาการกันทั้งระดับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในการที่จะตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยในทุกจังหวัด ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวในแต่ละหน่วยที่รับผิดชอบนะครับ รวมทั้งการ เร่งรัดจับกุมในคดีอาชญากรรมที่มีการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว หรือ ธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องและมีที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับผู้เดินทางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติว่าการมาเที่ยวในประเทศไทยนั้นปลอดภัยนะครับ และไม่มีปัญหาใดๆ ซึ่งถ้าหากมีปัญหาทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวมีหมายเลขสายด่วน 1155 นะครับ มีล่ามภาษา 5 ภาษาตลอด 24 ชั่วโมง ที่จะให้การรับแจ้งเหตุ และก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทุกนายให้เดินทางอย่างปลอดภัย และก็เชื่อมั่นในการเดินทางและมาท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ
สนับสนุนข่าวโดยโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย